ผลการวิจัยพิสูจน์ได้ว่าการเรียนการสอนแบบ Active Learning ผ่านกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ จี แพด ไฟว์ Step พลิกโฉมการศึกษาได้จริง วันนี้เราอยู่ที่วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น ทำไมสถานศึกษาถึงส่งเสริมให้มีการเรียนรู้แบบ Active Learning เราไปดูกันเลยค่ะ
วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น เปิดการเรียนการสอน สิบห้า สาขา ระดับ ปวช ปวส และปริญญาตรีตามนโยบายเรียนดีมีความสุข มีรายได้ระหว่างเรียน และจบการศึกษามีงานทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และท่านยศพลเวลุโกเศษเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ที่ต้องการให้นักเรียนนักศึกษาได้เรียนรู้ด้วยการปฏิบัติ ด้วยกระบวนการคิดขั้นสูง เชิงระบบ จี แพด ไฟว์ Step ซึ่งเป็นกลไกเครื่องมือที่สำคัญให้นักเรียนนักศึกษาได้สร้างความรู้อย่างเป็นขั้นเป็นตอน เป็นระบบและออกแบบเป็นชิ้นงาน อย่างที่เราเห็นงานผลผลิตธรรมดาจะกลายเป็นงานที่ทรงคุณค่ามหาศาล นี่คือผลผลิตของการปฏิบัติงานของผู้เรียนที่ทรงคุณค่า ชิ้นส่วนที่กระจัดกระจายกันอยู่ ก็มาประกอบเป็นเครื่องบินลำนี้ เอ็ม ดี แปดสิบ ครับ ค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วตอนนี้มีความสวยงาม และทุกแผนกก็จะมีส่วนร่วมนะ ไม่ว่าจะเป็นส่วน control ในระดับอิเล็กทรอนิกส์เรื่องเสียง ส่วนไฟฟ้าแผนกช่างไฟฟ้าก็จะทำหน้าที่ประกอบชิ้นส่วนเกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้า ในส่วนนี้นะส่วนหน้าก็จะเป็นส่วน วี ไอ พี น้องๆการโรงแรมก็จะได้ฝึกการเสิร์ฟและก็การประชุมหรืออบรมสัมมนา ในส่วนต่อมาก็จะเป็นส่วนของ seat หรือที่นั่งนะครับ ก็จะเป็นการฝึกของน้องๆการโรงแรมนะว่าจะเรียงที่นั่งยังไง เวลาเสิร์ฟอาหารในเครื่องบินสุดท้ายนะครับ ทุกภาคส่วนก็จะมีส่วนร่วมในการประกอบเครื่องบิน เอ็ม ดี แปดสิบ ลำนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นแลนด์มาร์คของวิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น
วิชาช่างอากาศยาน วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น เป็นสถานศึกษานำร่องของอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้เรียนวิชาชีพทางอากาศยาน เป็นวิศวกรที่มีอาชีพ มีใบประกอบอาชีพ และที่สำคัญสถาบันแห่งนี้ได้ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับมหาลัยชานตงเจียวตงประเทศจีน หลักสูตรการเรียนร่วมสาขาช่างอากาศยาน ปวส คือเรียนที่วิทยาลัยหนึ่งปี แล้วก็ไปเรียนที่ประเทศจีนอีกหนึ่งปี ซึ่งเด็กจะได้ภาษาสามภาษาในสาขาช่างอากาศยานก็คือได้ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน เป็นภาษาที่สองที่สาม เพราะนั้นนักศึกษาเรามีโอกาสที่ได้ทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับการจัดการเรียนการสอนวิทยาลัยแห่งนี้ได้เน้นภาคทฤษฎี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภาคปฏิบัติ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เด็กไม่ใช่เก่งทฤษฎีอย่างเดียว ฝึกปฏิบัติโดยอาจารย์ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญจากหน่วยงานภายนอกที่เกี่ยวกับด้านการบินด้วยนะครับ ซึ่งการเรียนรู้ทั้งหมดนี้วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นได้นำทฤษฎีการเรียนแบบ Active Learning มาใช้ในกระบวนการเรียนการสอนครับ
วันนี้ก็มีโอกาสดีที่ได้มาแนะนำโครงการที่เราประกอบเครื่องบินสำหรับการเรียนรู้ของวิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นครับ เครื่องบิน เอ็ม ดี แปดสิบ นี้เป็นเครื่องบินที่ใช้มานานตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง ปัจจุบันนี้ก็ยังใช้อยู่ครับ ยังมีหลายสายการบินใช้อยู่ เป็นเครื่องบินที่เป็นอุปกรณ์การสอนที่ดีมากนะครับ เด็กๆจะมีโอกาสในการเรียนรู้กับของจริง กับผู้เชี่ยวชาญทุกสาขา ไม่ว่าจะเป็น sheet metal หรือว่างานไฟเบอร์กลาสในการที่จะอบรมเด็กให้กับภาคปฏิบัติการแบบนี้นะครับ โอกาสที่เด็กจะได้เรียนรู้ด้วยตัวเขาเองนั้นเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ที่เขาจะได้ทำการเรียนรู้ แล้วก็จดจำกับประสบการณ์ตรง ในอาชีพของช่างเครื่องบินนี้สามารถที่จะทำรายได้มหาศาลในอนาคต เด็กรุ่นนี้จะเป็นคนที่เติบโตขึ้น แล้วก็มาต่อยอดอุตสาหกรรม เอ็ม อาร์ โอ ของไทยนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็จะขยายเพิ่มเติมที่อู่ตะเภาเป็นโครงการใหญ่มากนะครับ ซึ่งเด็กเหล่านี้รับประกันเรื่องการตกงานไม่มีแน่นอนครับ
วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นได้นำ Active Learning จี แพส ไฟว์ Step มาเป็นตัวหลักในการส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ให้ครูและนักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาร่วมกัน เพื่อให้นักเรียนมีแนวทางอาชีพจบออกไปมีงานทำได้
หนูรู้สึกดีใจมากที่ได้เรียนสาขาวิชาช่างอากาศยานที่วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น การเรียนที่สาขานี้มีการเรียนภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ภาคทฤษฎีก็จะเรียนภายในห้องเรียน ส่วนภาคปฏิบัติก็จะได้ปฏิบัติงานร่วมกับเพื่อนๆ มีการแลกเปลี่ยนความรู้ และได้แก้ปัญหาร่วมกัน ทั้งยังสามารถสร้างผลงานร่วมกัน และยังสามารถสร้างนวัตกรรมได้ด้วยตนเองค่ะ
วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นเรียนดีมีความสุขจับมือไว้และไปด้วยกัน
วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น เรียนดีมีความสุขจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
เย้